ใบดีพี่น้องไม่กวาดธรรมดาเห็ดง่ายๆการมะพร้าวดิวมะพร้าวดือว่าถางมะพร้าวเราเอามาทักไม่กวาดสำหรับกวาดขี้เหยื่อเดินบ้านทำอิดฮาเริ่มต้นด้วยดีวมะพร้าวนี่หกเส้นหกเส้นเอามาแบ่งเป็นสามเส้น และเต้าโคก,กเต้าปลายเต้าโคก,กเต้าปลายแล้วเขาเข้ามามัดเขามามัดบอลเฮาสิทักโดยที่ว่าให้ส่วนทางยาวออกไปนั้นสามสิบเซนติเมตรสามสิบเซนติเมตรและส่วนที่เข้ามาหาเฮานี้เอาประมาณสาวเซนติเมตร มายเขาว่าทาง,ง,งหนึ่งสามชิดทางหนึ่งเสาเนะเาะเพราะว่าเอาได้เต่ากกเต่าปลายใส่กันแล้วก็เอาอีกอันที่สองมาทักอีกเขาเอามาเท่าหกเส้นเอามาเท่าหกเส้นพี่นอ้องสามเส้นก็เต่ากกเต่าปลายใส่กันเต่ากกเต่าปลายใส่กัน อามาแปะลงะว่างไกลกันนั้นแล้วเาก็เอาเสือกมาควา่ำเสื้อทับมาความ่มแล้วก็มาเกี่ยวลงมาลุ่มเกี่ยวลงมาลุ่มแล้วก็ามาสอดเข้าทางนี้สอดเข้าทางถึงมานี้แล้วก็จัดเข้าหากันดึงดึงเข้าหากัน าหากันอย่นี้แล้วก็เอาตัวที่สามมาเอามาเห็ดขึ้นกันเต่ากุกเต่าปลายซกันกุกปลายแต่ละทางก็เอาเสมอตัวเก่าที่เขาทักไปแล้วนั้นเอาเพียงกับหมู่มันเพียงกับหมู่มันเลย แล้วเราก็เอาเสื้อทักเอามาสอดขึ้นมาในนี้เนาะแล้วก็เอาลงมาทางลุ่มเอาลงมาทางลุ่มแล้วก็เอาขึ้นมาตามว่างนี้ขึ้นมาตามว่างแล้วก็มาสอดเข้าตัวถึงนี้สอดเข้าแล้วก็ดึงดึงจะได้ลักษณะนี้พี่นาะดึงดึงออกมาหานี่ ถือว่าเฮาทักได้สามวันแล้วเห็ดในนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องเห็ดในนี้ไปเรื่อยๆจับมาท่เาพุกสินกลับมาเตา้ากคกเตา้าปลายเส็จกันแล้วก็มาทักเห็ดในนี้ไปเรื่อยๆการที่เอาเต้าพุกเตา้าปลายจะเห็ดให้ไม่กวาดเฮาพวกแข็งเกินไปบ่ออ่อนเกินไปมีบางคนก็เอาเตะทางกุก๊ก ไปทางเดียวก็ได้คือกันอพอเอาปัดในพื้นที่ที่มีหญ้าปัดได้ดีแต่ว่าเขาเต้าก้มเต้าไปใส่กันนี่เอาปัดพื้นที่ที่มีหญ้าก็ได้ปัดพื้นที่ที่เป็นดินท่าเพียงธรรมดาก็ได้ปัดพื้นที่ที่เป็นซีเมนต์ก็ได้หมายคขาว่าพอดีพอดีการใส่งานถักไปได้หลายๆอันแบบนี้พี่นอ้อง ไม่ได้ใช้เวลาโดนกันไดเห็ดโบได้พอฟอดชั่วโมงโบพอฟอดชั่วโมงกันแล้วประมาณ3 0 4 0ินาทีกันแล้วในเมื่อเอาแล้วแล้วเอาก็มาจัดมาแบ่งส่วนมันตืม,มมันเติมหน่นึ่งเาจะเอาซ้ำใดเามานับบึงสังเกตบึงเราจะเอาลายเป็นไดเอาประมาณ 30มหาสามสิบห er. um ้าเทือเอทับเลยสามสิบห้าสามสิบห so ้าเทือกระดิได้ยาวประมาณนี้ได้ยาวแบบนี้แล้วเขาก็เอาส้นมามัดเช่กันส่วนมามัดชกันในนี้นะส่วนมามัดจอดติดกันพับเข้ามาจอดติด ได้แล้วเขาจอดติดกันแบบนี้ที่ว่าพอเขาทักพอแล้วเขาจะต้องได้ํำนี้แล้วเขาก็ไปโซ่ด้ามมันมาใส่ด้ามไม่กวาดมาใส่เขาจะเจาะหูแล้วใส่ไหล่คัดแบบนี้พี่เนาะเจาะหูแล้วก็ใส่ไหลคัดแบบนี้เอามาเท็กบึงามันทอกระบอนที่เขาทักทอกระบอนที่เขาทักแล้วเขาก็เอาด้ามมันสอดเข่า สอดเขานี้ก็ให้ละมัดระวังมอให้ดึงเหงหลายค่อยเอาเขา้าค่อยจัดเขา่าเพราะว่ายันเดี่ยวการพปาเห็มันชีหัก ลคัดนั่นลงมาเพียงกันกับปอนที่เฮาทับบอนเชื่อกดำดที่เฮา ไวเซก่อนพี่นอ้องมัดพางไวพอให้มันอยู่บ่ให้บอดใดมันใหญ่หลน้อยหลายเฮาต้องแปลงเสมอกันแล้วเขาก็มามัดทางข้างบอดที่เขาทักนั้นมัดเข้าใส่อะไรไม่คัดอยู่ในนั้นเพื่อว่ากันบ่ให้มันซูดมันไหลอีกถึงหนึ่งมัดลักษณะนี้พี่นอ้องมัดเข้าไปจากสามสี่บอด ที่เฮามัดเชือกทักนี่ก็หางหง่ายๆพี่น้องเฮาสีมีคือไห่ดินเครือไห่ก็ได้อันนี้เขาพระเจ้าใส่ฟางแขงฟางแขงที่เขาเจ้าเอามามัดแก๊สเครื่องของเฮาเอามาจิกเป็นเส้นน,น้อยๆเสือฟางแขงนี่เขาก็ใส่งานได้หลายอย่างเามาจิกเป็นเส้นน,น้อยๆแล้วเฮา ก่อยไม่กวาดเฮานี้เป็นวัสดุที่หาง่ายเมื่อเขามัดได้3ามสีบ่บดกาว่ามันอยู่แล้วเอากะตัดส่วนที่มันเหลือออกตันนี้เขาสิมามัดบน ใส่ไม้ด้ามาันออหาเล็กตะปูน้อยมาโตเล็กตะปูน้อยมาโกแล้วเขาก็เอาเล็กลวดมามัดลักษณะนี้พี่น้องลักษณะนี้อันนี้หมายเขาว่าเขามัดตัวที่หนึ่งมัดตัวที่หนึ่มัดตัวที่หนึงนี้เขา้โตได้สังเกตบึงบทส่วนที่เขาเต้าลงมานั้น ส่วนกุกที่เหาเต่เาลงมานะั้นสุดอยู่บนใดเหาก็หมัดอยู่บนนั้นส่วนเศษทางปลายมันเขายังจะได้ตัดออกเห่าเศษเศษทางปลายมันทางสองส่วนเขาเจะได้ตัดออกแต่ว่าเศษทางกุกมัน,น,นเหาจะบรติตัด ที่หนมัดยานที่หนึ่งหมัดไกลกับแป้กับสุนที่เห่าจงไวเนาะสุนทั้งคบที่เหาเต่าลงมานั้นมัดต้องดึงให้เน่นพนะี่เนาะมีบางคนก็เอา ัดใส่ไม้ที่แข็งแหงแล้วก็ดึงเอาเล็กลวดมัดใส่ไมมแล้วก็ดึงเข้ามาเดนนี้พระเจ้าใส่ ตอนนี้ต้องอเอาจใส่เป็นพิเศษเพราะว่าต้องการความเน่นหนาหลังจากมัดแล้วเขาก็ต้องเล็กหัวเล็กตะปูน้อยลงให้จับถือว่าเขามัดบนที่หนึ่งสำเร็จเนาะบนที่สองเขาต้องปีนด้านมาอีกด้านหนึ่งแล้วเอา เกตะปูน้อยมาตอ,กอีกเขาจะได้มัดเป็นคนที่จงเราตอกเล็กตะปูน้อยโบ่เฝ้าให้หัวมันจับตกจงหัวมันไว้เพื่อจะได้มัดลวดให้มันมัดง่ายหลังจากของมัดแล้วเราจึงตอกลงให้จับ ะได้มัดประมาณ3าบอนมัดประมาณ3บอนนี่เขามัดเป็นบอนที่3แล้วมัด3าบอนถือว่าพอดีพี่น้องหลังจากนั้นเขาก็จะได้ตัดส้นเหมือนที่มส้นเศษเหลือที่มัน มันยาวทางปลายมันเราต้องตัดออกเพียงส่วนโคกที่เอาต่าไปนั้นเดีย๋ยนี้เอาตัดออกแล้วจะได้มาแบบนี้พี่น้องเจดออกมาขนแบบเดียวนี้ตัดออกมาแล้วมันก็จะงามเป็นไม้กวาดใส่กวาดได้เลยพี่น้องไม้กวาดเห็ดง่ายๆอยู่ในบ้านในเืนอนเหซชกหาเห็ดมาไว้เผื่อ ปัดกี้เหยื่อเดินบ้านเอาอันนี้พร้อมใช้งานได้เลยพี่เนอะว้าวจางังใดที่ใจจัจงใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ